ว่าดูไปเรื่อยๆ เอ๊ะ ขอดูคลิป Wild Rift ตัวใหม่สักหน่อยหนึ่งนะ เอ๊ะ ทำไมมันไม่มีพากย์ไทยล่ะ เฮ้ย เฮ้ย นายไม่มีพากย์ไทยอย่างนั้นเหรอ ไม่มีพากย์ไทยให้กับฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันจะเป็นคนทำมันเอง
Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew จิรุเฮียสวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนก็คงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเราไม่ได้มาทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของตัวเกมข้างในนะครับ แต่เราจะมาทำปัจจัยภายนอก ซึ่งเกิดว่าใครนะครับผมที่ดูตรง intro เมื่อกี้ไปแล้วนะครับ จะเห็นว่ามันเกิดความสงสัยในใจจริง ๆ ครับว่าทำไม Riot ไม่ทำคลิปภาษาไทยออกมา ใช่ครับผมตัวเกมนั้นมีการทำเป็นภาษาไทยอย่างชัดเจนก็คือมีตัวของชื่อ แล้วก็มีการอธิบาย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีครับ แต่ผมว่ามันสามารถทำพากย์ไทยได้นะ ซึ่งถามถามว่าเคยทำได้ไหมสำหรับพากย์ไทย เคยมีเกิดขึ้นแล้วครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยังมีด้วยสำหรับใครยังไม่รู้นะครับ ไปดู
คิดว่าจะตามเธอทันไหม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Champion Spotlight ของ Samira Passive ของเธอคือ Daredevil Impulse สลับอาวุธที่ใช้งานระหว่างปืนและดาบ Samira สามารถโจมตีระยะไกลหรือใกล้ ซึ่งจะเปลี่ยนอาวุธของเธอโดยอัตโนมัติตามระยะห่างของเป้าหมาย
มารู้จักกับชายที่อยู่หลังหน้ากากกันดีกว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Champion Spotlight ของโยเน
อ่ะ ทีนี้เราเห็นไปแล้วนะครับ มันเลยเกิดข้อสงสัยว่าผมจะสามารถทำด้วยตัวคนเดียวได้หรือเปล่า และใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ มันเลยเกิด challenge นี้ขึ้นครับ ก็คือผมเนี่ยทำการพากย์ภาษาไทยลงไปในคลิปวิดีโอพวกนี้นะครับ โดยคลิปวิดีโอที่ผมนั้นจะทำนะครับ คือคลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าภาพรวมแชมเปี้ยน Kassadin gameplay League of Legends Wild Rift ซึ่งเป็นแชมเปี้ยนใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับ patch สามจุด สาม เอ ซึ่งในคลิปวิดีโอหลักนะครับผมใครนะครับผมที่ไม่เคยดูไปดูได้เลยนะครับผม ซึ่งเกิดว่าเราดูในคลิปวิดีโอหลักนะครับจะเห็นว่ามีแค่ตัวอักษรเท่านั้น ไม่ได้มีการพากย์ไทยอะไรเลย ซึ่งคลิปวิดีโอเนี่ยมีความยาวเพียงแค่ หนึ่ง นาที สามสิบหก วิเท่านั้น เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะทำการพากย์ทับคลิป dialogue ลงไปเลยครับว่าตัวของ Kassadin นั้นจะเป็นยังไง ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้มีคอนเทนต์แบบนี้อีกมาเรื่อยๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งคลิกทุยกี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับผมถือว่าช่วยเหลือกันแล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่านะครับผมตบมือทำไมวะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่านะครับสำหรับการทำตัวของคลิปวิดีโอนี้กันนะครับอันดับแรกนะครับผมเราต้องเข้าใจกันว่าตัวคลิปวิดีโอที่เราจะทำนั้นมันจะเป็นยังไง เราจะแบ่งเป็นทีละส่วนทีละส่วนนะซึ่งถ้าเกิดว่าตามคลิปวิดีโอที่เราดูเนี่ยก็โอเค มีตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บตรงนี้จะเป็นช่วงที่เราอับอัมพบทเกี่ยวกับเรื่องของ Kassadin ว่าเก่งอะไรยังไง มีความสามารถอะไรยังไง เสร็จแล้วก็ถึงเวลาของการไล่ตัวของ skill เข้าไปครับซึ่งก็จะมี skill passive skill หนึ่ง skill สอง skill สามอะไรแบบนี้ ซึ่งแน่นอนครับผมว่าเราก็ต้องทำการพากย์ทับทั้งหมดเลย ทีนี้ครับผมพอเราพูดถึงเรื่อง skill จบแล้วนะครับ มันจะตัดเข้าสู่หน้าพักตรงนี้ และเราก็จะต้องหาตัวของ Dialog มาเสริมเติมแต่งในจุดนี้นะครับ เพื่อทำการขาย ตัวของ Kassadin ไปใน patch นี้ให้ได้นั่นเองนะครับพอเสร็จปุ๊บก็เรียบร้อยเลยนะประมาณนี้หนึ่งนาทีสามสิบหกวิมันจะอะไรมากมายวะใช่ไหมสบายสบายอ่ะเดี๋ยวผมลองพากย์เลยแล้วกันนะสิ่งสำคัญนะครับคือการที่เราต้อง mark เวลาให้มันตรงนะครับผมถ้าเกิดว่าเรา mark ไม่ตรงหรือว่าผ่านไปช่วงหนึ่งเนี่ยอาจจะทำให้คลิปนั้นมันดูโหวงไปได้นะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่ทำให้คลิปนั้นมันดูไม่ smooth นะครับผมเราต้องพากย์ทับไปให้ดีนะเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับพัดลมก่อนเสียงมันดัง ซึ่งบอกเลยครับผมว่าห้องผมเนี่ยไม่ได้เป็นห้องที่เป็นสตูดิโออะไรมากมายนะครับมีเสียงออดแอดคึกคักอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ที่อยากจะบอกเนี่ยคือนี่แหละผมจะลองทำงานระดับนี้เนี่ยในห้องทำงานแบบธรรมดาธรรมดาสบายๆอย่างนี้เลยนะครับผมแต่จะลองดูว่าจะทำได้ไหมอ่ะทีนี้เราผมจะลองพากย์ดูก่อนยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับ Champion Spotlight Kassadin ผู้ท่องวอย Kassadin สุดยอดแชมเปี้ยน mid lane ที่เพียบพร้อมไปด้วย skill แห่งการทำลายล้างเหล่า mage ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นนักเวทแห่งหนใดเมื่อเจอกับเขาแล้วจะต้องสยบทุกรายผมว่าเมื่อกี้มันค่อนข้างที่จะหนักไปหน่อยนึงเอาใหม่เอาใหม่ คือผมอยากให้เหมือนประมาณว่าพูดเนี่ยให้เข้าใจ concept ของแชมเปี้ยนตัวนี้เลยว่าแชมเปี้ยนตัวนี้เป็นแชมเปี้ยนอะไรแล้วมันเก่งตอนไหน และมันทำอะไรได้บ้างอ่าประมาณนั้นเดี๋ยวผมลองดูเอาใหม่พบกับสุดยอดแชมเปี้ยน mid lane ที่สามารถสังหารเหล่า mage ของศัตรูได้ด้วย skill ในการท่องไปตามมิติต่างๆพร้อมกับจัดการศัตรูสุดยอดแชมเปี้ยน mid lane ที่มีความเก่งกาจในการต่อต้านเหล่า mage ทั้งหลาย ไม่ว่าศัตรูจะอยู่แห่งหนใดเขาก็สามารถไม่ว่าศัตรูจะอยู่แห่งหนใดเขาก็สามารถ Riftwalk ไปสังหารศัตรูได้ไม่ว่าเวทมนต์ของศัตรูจะรุนแรงมากแค่ไหนก็ไม่อาจหยุดตัวของ Kassadin ได้มาดูในส่วนของความสามารถของ Kassadin กันเลยครับ skill passive Void Stone ได้รับโล่เมื่อทำการร่าย skill ใกล้ skill passive Void Stone ได้รับโล่เมื่อร่าย skill ใกล้กับศัตรูและโล่นี้จะสามารถป้องกันความเสียหายเวทจากศัตรูได้ด้วยโอเคทีนี้หลังจากจบท่อนนี้เราจะต้องทำการ present แล้วก็พูดสรุปว่าจะมาในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับใน patch สามจุดสาม เอ อ่ะเดี๋ยวลองพูดดูยุงอะไรนักหนาเนี่ยพบกับ Kassadin แชมเปี้ยนใหม่ล่าสุดใน patch สามจุดสาม เอ ที่พร้อมจะสังหารคุณเพียงชุบ เพียงชั่วพริบตาเดียวเป็นเจ้าของพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเวลา เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปแล้วเจอกันใน League of Legends Wild Rift มาพร้อมกับ skin Harbinger Kassadin ด้วยนะแต่นี่เราต้องแถมไปผมคิดว่าน่ารักดีก็น่าจะประมาณนี้ครับทีนี้เราเสร็จแล้วเราจะต้องนำคลิปไปตัดเดี๋ยวเราลองไปตัดกันนะทีนี้ครับผมเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่กระบวนการตัดต่อกันแล้วนะครับซึ่งในส่วนของการตัดต่อนะครับมันจะมีทั้งหมดสามอย่างที่ผมแยกไว้นะครับนั่นก็คือหนึ่งเราจะทำการตัดต่อเสียงของเราก่อนเพื่อที่จะฟังว่าตรงไหนที่เราจะเอาสองเอาคลิปมาฟังขัดเกลาให้ดีตัดให้มันพอเหมาะแล้วก็สามเอาในส่วนนั้นเนี่ยมาลงในคลิปวิดีโอหลักครับซึ่งเดี๋ยวเราไปทำกันเลยจริงดังที่โอ้โหเสียงดังชิบหายยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับ Champion Spotlight Kassadin ผู้ท่องวอยเออเสียงผมว่าตรงนี้แหละน่าจะสตาร์ทได้แล้วตัวนี้แบบนี้ปุ๊บเราเอาเสียงเข้ามายินดีต้อนรับทุกท่านพบกับแชมป์เราทีนี้เราลองมาฟังประกอบกันว่ามัน work ไหมนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านพบ จะสังเกตว่าเสียงของคลิปวิดีโอเนี่ยที่มันเป็นคลิปเดิมของมันเนี่ยเสียงดังนะครับผมเราต้องทำการลดเสียงมันลงมานิดนึงหรือจะเพิ่มเสียงของเราขึ้นไป ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับ Champion Spotlight Kassadin ผู้ท่องวอย โอเค ทีนี้แล้วเราก็เอาประโยคอื่นมาใส่ต่อได้เลยนะครับ หลังจากที่เราผ่านเมื่อกี้ผม happy แล้วนะ กับการที่ว่าเนี่ยในประโยคเนี้ยยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับ Champion Spotlight Kassadin ผู้ท่องวอย เฮ้ยผมชอบ ทีนี้เรามาลองฟัง result ของมันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวแรกที่โดน สกิลที่สอง Nether Blade ทำการเพิ่มพลังโจมตีให้การโจมตีครั้งต่อไป เพิ่มระยะโจมตีและโบนัสความเสียหาย ฟื้นฟู mana เมื่อโจมตีใส่แชมเปี้ยนศัตรู และถ้าเกิดว่าเราสามารถสังหารเป้าหมายได้จะทำการลด cooldown เป๊ะ บอกเลยเป๊ะ อ่ะ ก็เสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้เช็คงานครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะทำการ Export งานออกไปนะ ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับ Champion Spotlight Kassadin ผู้ท่องวอย สุดยอดแชมเปี้ยน mid lane ที่มีความเก่งกาจในการต่อต้านเหล่า ตอนนี้เกิดคำถามในใจผมว่าผมควรจะใส่ซับไหม ถ้าใส่ซับเนี่ยบวกเวลาเพิ่มเลยนะ ขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ ผมว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะ เอาหน้า เอาหน้าพี่โก้ก่อนเลยแล้วกัน พี่โก้ว่าไงพี่
ผมเฮียโก้เองนะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดคุณเพิ่งเข้ามาลองผจญภัย
เอาเฮียโก้เฮียโก้ไม่มีซับเหรอ เอองั้นผม export งานแล้วนะงั้นอะของเฮียโก้ไม่มี ผมขออนุญาต export งานนะครับ เวลาในการตัดเนี่ย ถ้าเอาจริงๆแล้วก็ตีไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที นี่แค่คลิปวิดีโอความยาวเพียงแค่ หนึ่ง นาที สามสิบ กว่าวิเท่านั้นนะครับ ยังต้องใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง อันนี้ผมขอบอกในส่วนของหลังบ้าน เอาละทีนี้เรา export ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตัวของคลิปวิดีโอจะเป็นยังไงนั้น เราไปดูกันเลยครับ เฮ้ ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับ Champion Spotlight Kassadin ผู้ท่องวอย สุดยอดแชมเปี้ยน mid lane ที่มีความเก่งกาจในการต่อต้านเหล่า mage ทั้งหลาย ก็ไม่อาจหยุดตัวของ Kassadin ได้ ไม่ว่าศัตรูจะอยู่แห่งหนใด เขาก็สามารถ Riftwalk ไปสังหารศัตรูได้ มาดูในส่วนของความสามารถของ Kassadin กันเลยครับ สกิล Passive Void Stone ได้รับโล่เมื่อทำการร่ายสกิลใกล้กับศัตรู โดยโล่นี้สามารถป้องกันความเสียหายเวทจากศัตรูได้นั่นเอง สกิลที่หนึ่ง Null Sphere ทำการยิงลูกพลังวอยออกไป สร้างความเสียหายและใบ้ศัตรูตัวแรกที่โดน สกิลที่สอง Nether Blade ทำการเพิ่มพลังโจมตีให้การโจมตีครั้งต่อไป เพิ่มระยะโจมตีและโบนัสความเสียหาย ฟื้นฟู mana เมื่อโจมตีใส่แชมเปี้ยนศัตรู และถ้าเกิดว่าเราสามารถสังหารเป้าหมายได้จะทำการลด cooldown สกิลที่สาม Frost Pole ทำการสร้างความเสียหายและ slow ศัตรูเป็นรูปกรวย และถ้าเกิดว่าศัตรูได้ทำการใช้สกิลจะทำการเก็บ stack การร่ายสกิลไว้เรื่อยๆ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถเก็บตัวของ stack จนสูงสุดจะทำการเพิ่มความเสียหายและ slow มากยิ่งขึ้น สกิล Ultimate Rift Walk ทำการวาร์ปไปในพื้นที่ที่กำหนด และสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง ทำการร่ายซ้ำเพื่อสร้างความเสียหายเพิ่มเติม แต่การร่ายซ้ำจะใช้ mana เพิ่มมากยิ่งขึ้น ท่องไปยังดินแดนที่ไม่มีใครอาจหาญตามไป พบกับ Kassadin แชมเปี้ยนใหม่ล่าสุดใน patch สามจุดสาม เอ ที่พร้อมจะสังหารคุณเพียงชั่วพริบตาเดียว เป็นเจ้าของพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม เวลา เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไป แล้วเจอกันใน League of Legends Wild Rift มาพร้อมกับ skin Harbinger Kassadin ด้วยนะ อันนี้นะครับผมก็คือคลิปวิดีโอที่ผมทำการพากย์ภาษาไทยนะครับสำหรับตัวของคลิป Champion Spotlight สำหรับตัวของ Kassadin นะครับก็หวังว่าในอนาคตนะครับผมทางเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับผมจะมีพากย์ภาษาไทยแบบนี้มานะครับก็ภาวนาแล้วกันนะครับขอให้ได้มีนะครับเพราะว่าพูดตรงๆว่าหลายๆคนนะครับผมชอบฟังมากกว่านะครับผมคือบางทีเราดูแล้วก็ดูเพลินๆแหละแต่เกิดว่ามีคนอ่านให้คนพูดให้อย่างเงี้ยหรือว่ามีการ interact กับคนดูเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็ทำให้คลิปวิดีโอนั้นคนเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับก็หวังว่า Riot จะทำเพิ่มเติมนะ ไม่ได้กดดันนะ พูดเฉยๆยังไงนะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรต่อคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้าบ๊ายบายครับ <coughs> อ่า Riot ครับ จ้างก็จ้างได้นะครับผมห้าร้อยพันหนึ่งผมก็ทำแล้วนะครับผมผมร้อนมากๆเลยครับผมร้อนจริงๆครับ